รู้แล้ว แซนวิศาพัช ทนายความส่วนตัว คุยอะไรกันกับบังแจ็ค เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักอัยการนนทบุรี นัด หก ผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายพรศักดิ์ ทนายความของแซน หนึ่งในผู้ต้องหา ได้เดินทางมาเพื่อติดตามคำสั่งอัยการจังหวัดนนทบุรี ก่อนเวลานัดหมายว่าจะมีการส่งฟ้องหรือไม่ นายพรศักดิ์ได้กล่าวว่า ตนคาดว่าอัยการจังหวัดนนทบุรีน่าจะพิจารณาคำสั่งฟ้อง ซึ่งตนมาทราบคำสั่งของอัยการก่อนเวลานัดหมายเพื่อเตรียมดำเนินการตามขั้นตอน ถ้าอัยการมีคำสั่งฟ้อง ผู้ต้องหาทุกคนต้องไปที่ศาล สำหรับข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่เป็นข้อหาหลักจะมีหลักประกันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อคนเฉพาะข้อหาเดียว นายพรศักดิ์ได้กล่าวต่อว่าที่ผ่านมาบังแจ็คได้มีการติดต่อหาทั้งตนและคุณแซน แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกัน ตนคุยกับบังแจ็คเพียงแค่ครั้งเดียว เรื่องเกี่ยวกับนายอัจฉริยะ โดยบังแจ็คสงสัยว่านายอัจฉริยะเข้ามามีส่วนร่วมในคดีมีจุดประสงค์อะไรหรือไม่ ตนจึงตอบกลับไปว่าเป็นสิทธิ์ของนายอัจฉริยะ ส่วนจะมีจุดประสงค์อะไรหรือไม่ ตนไม่ทราบ นายพรศักดิ์กล่าวต่ออีกด้วยว่า หลังจากนั้นบังแจ็คก็ได้ติดต่อหาคุณแซนอยู่บ้าง แต่คุณแซนก็ไม่รับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ